จริงๆ แล้ว Passive Income เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนที่อยากรวยอยากประสบความสำเร็จด้านการเงินเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆ แล้ว Passive Income อะครับสำหรับผมมันคือรากฐานสำคัญสำหรับทุกๆ คนเลยนะครับที่อยากจะมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นวันนี้ผมมีบทความที่น่าสนใจนะครับจะชวนทุกคนมาฟังกันครับเกี่ยวกับว่าเราจะเริ่มต้นสร้าง Passive Income ยังไงให้เงินของเราเนี่ยสามารถมาทำงานแทนเราได้เดี๋ยวเข้าไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ พอดแคสต์ด้านการเงินการลงทุนที่จะสรุปเรื่องการเงินการลงทุนให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ เรามีนัดเจอกันทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นแบบนี้นะครับ สามารถรับฟังรับชมได้ผ่านทาง SoundCloud Spotify Apple Podcast หรือมารับชมแบบเห็นหน้ากันได้ทั้ง Facebook และ YouTube Guru Living เลยนะครับ วันนี้เนี่ยจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องการสร้าง Passive Income นะครับ จริงๆ หัวข้อนี้เราคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากจะย้ำให้ทุกคนฟังบ่อยๆ ครับ เพราะส่วนตัวผมเชื่อมากๆว่าไอ้ Passive Income หรือว่ารายได้จากทรัพย์สินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนควรต้องมี ขีดเส้นใต้ว่าทุกคนควรต้องมีนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยจะมี Passive Income ได้ต้องเป็นคนรวยเท่านั้น ผมไม่อยากให้เราไปตี mindset ไว้แบบนั้นนะครับ เพราะจริงๆ แล้วเราทุกคนสามารถมี Passive Income ได้ทั้งนั้น ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ จริงๆ แล้วคอนเซปต์ของ Passive Income เนี่ยก็คือเราเนี่ยทำงานมาได้เงินถูกต้องไหมครับ และเราก็เอาไอ้เงินก้อนนี้ไปสร้างทรัพย์สินไปซื้อทรัพย์สินให้กับเรานะครับ ซึ่งพอเรามีทรัพย์สินมากพอครับ ตัวทรัพย์สินเหล่านี้แหละนะครับ มันจะสามารถสร้างรายได้หรือว่าสร้างเงินให้กับเรา โดยที่เราอาจจะทำงานน้อยลงนะครับ ผมคงจะไม่พูดว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย คงไม่มีแบบนั้นเนาะ เราอาจจะทำงานน้อยลง เหนื่อยน้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เรียบง่ายนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงคนธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ต้องคนที่มีเงินเยอะ ไม่ต้องคนที่มีเงินหลักหลายล้านหลายสิบล้านเนาะ เอาคนทั่วๆไปนี่แหละจะเริ่มสร้าง Passive Income ได้อย่างไรบ้าง กลุ่มแรกนะครับจะเป็นกลุ่มพวกดอกเบี้ย แล้วก็เงินปันผลนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินที่เรียบง่ายและทุกคนน่าจะเข้าใจได้มากที่สุดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่อย่างนี้เลยก็ได้ครับว่าสมมุติเรามีเงินถูกไหมฮะ เราเอาเงินเราเนี่ยไปฝากธนาคารแน่นอนเราได้ดอกเบี้ย ถึงแม้ดอกเบี้ยมันจะไม่เยอะนะครับ ดอกเบี้ยที่เราได้มาไม่ว่าจะ หนึ่ง จุด x เปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์ anyway นะครับเรานั้นเนี่ยมันก็คือ passive income ถูกไหมครับ เอาเงินไปฝากล้านหนึ่งดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้กลับมาเดือนละ หมื่นห้าพัน มี สิบ ล้านก็ได้ แสนห้า มี ร้อย ล้านก็ได้ล้านห้า เห็นไหมครับว่าเนี่ยนะครับ passive income เนี่ยมันสามารถเริ่มได้ตั้งแต่เงินฝากธนาคารก็เป็นได้แล้วนะครับ แต่แน่นอนคงไม่ใช่ทุกคนในที่นี้ที่มี หนึ่งร้อย ล้านหรือ สิบ ล้านถูกไหมครับ มันต้องใช้เงินต้นเยอะมากกว่าจะได้ passive income ที่เยอะมากพอ ถ้าเราเลือกใช้เงินฝาก ดังนั้นมันก็จะมีตราสารอีกหลายตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตราสารหนี้นะครับ ตราสารหนี้เนี่ยก็ให้ดอกเบี้ยเหมือนกัน ความเสี่ยงก็ไม่สูงเนาะ ซึ่งตราสารหนี้เนี่ยจะมีทั้งพวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ แล้วก็พวกหุ้นกู้นะฮะ พวกนี้เนี่ยก็ไปเลือกเอาได้ วันนี้คงไม่ได้มาอธิบายรายตัวนะครับ อยากให้ฟังเป็นคอนเซปต์มากกว่านะครับ หรือถ้าใครมีความรู้มากกว่านั้นนะครับ กระโดดเข้ามาในโลกการลงทุนปุ๊บ ก็อาจจะเลือกซื้อเป็นหุ้นปันผลก็ได้ ถูกไหมครับ ซื้อหุ้นลงทุนในกิจการที่เรียกว่ามีแนวโน้มธุรกิจเติบโตดี มีกำไรดี และธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยก็จะเอากำไรที่เขาทำได้ในแต่ละปีเนี่ยแบ่งออกมาเป็นเงินปันผลให้กับพวกเรานักลงทุนนะครับ ยกตัวอย่างมันมีหลายบริษัทมากๆครับ เอาอย่างตลาดหุ้นไทยที่หลายๆคนรู้สึกเบื่อ รู้สึกเอือม รู้สึกอิ้วอย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ย แต่ว่าถ้าเราลองมองแบบเปิดใจนะครับ วันนี้นะ ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมีหลายหุ้นมากๆที่ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเอาผมคงไม่เจาะเป็นว่าหุ้นตัวไหนแล้วกัน แต่ว่าถ้าเราคาดหวังเงินปันผลประมาณ ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วันนี้หุ้นไทยย้ำว่าหุ้นไทยยังสามารถให้ได้อยู่ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกตัวครับ แต่บางตัวสามารถให้ได้อยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเรามี หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยเราได้เงินปันผลกลับมา เจ็ดหมื่น บาท ถูกไหมครับ สิบ ล้านปุ๊บก็ เจ็ดแสน ร้อยล้านก็เป็น เจ็ด ล้าน ตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ถูกไหมฮะ ซึ่งกลยุทธ์สำหรับการสร้าง Passive Income สำหรับคนทั่วไป แน่นอนเราคงจะไม่มีเงินหลักหลาย สิบ ล้านแบบเมื่อกี้ในการสะสมถูกต้องไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราใช้วิธีการทยอยซื้อทยอยลงทุนในแต่ละเดือน หรือวิธีที่เรียกว่าการ ดี ซี เอ Dollar Cost Average นะครับ การถัวเฉลี่ยต้นทุนซื้อไปเรื่อยๆ มีมากซื้อมาก มีน้อยซื้อน้อยเราเน้นความสม่ำเสมอทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนละ สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาท เราสามารถเลือกงบประมาณที่เราไหวและทำต่อเนื่องไปได้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับว่า Passive Income เนี่ย ต้องใช้เวลานะครับ แน่นอนต้องใช้เวลานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่เราอายุยังไม่มากเนี่ย ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่เราจะเริ่มต้นด้วยเงินที่จำกัดของเราเนี่ยแหละครับ เริ่ม สามพัน สี่พัน ห้าพัน หรือ อีเวนต์ หนึ่งพัน บาทก็ยังดีกว่าไม่เริ่มนะครับ คือวันนี้ผมอยากให้เข้าใจคอนเซปต์ก่อนว่า Passive Income สามารถสร้างได้ แม้วันนี้รายได้เราจะไม่เยอะก็ตาม อาศัยความอดทนครับ ทยอยสะสมสะสมไปเรื่อยๆ แล้วเชื่อไหมครับว่า สิบ ปีผ่านไปผลลัพธ์ของคนที่เริ่ม แม้จะเริ่มด้วยเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ แตกต่างอย่างมหาศาลมากๆนะครับ เพราะเรามีดอกเบี้ยทบต้นที่คอย compound พอร์ตของเราให้โตได้อีกนะครับ แต่ก็ต้องโน้ตไว้นะครับว่าแนวทางการสร้างทรัพย์สินทั้งหมดที่จะได้ฟังจากพอดแคสต์ตอนนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องการลงทุนมาเกี่ยวด้วยนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องวางแผนแล้วก็ศึกษาเรื่องความเสี่ยงก่อนนะครับ เพราะการลงทุนใดๆก็ตามในโลกมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้ว กลุ่มที่สองครับก็คือเป็นเจ้าของทรัพย์สินปล่อยเช่าอ่าอันนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะครับกลุ่มนี้เนาะก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เราคุ้นหูกันมากที่สุดนะครับ มีบ้านก็เอาบ้านไปปล่อยเช่า มีคอนโดก็เอาคอนโดไปปล่อยเช่า มีตึกแถวก็เอาตึกแถวไปปล่อยเช่า มีลานจอดรถก็เอาลานจอดรถไปปล่อยเช่า หรือมีที่ดินเปล่าๆ ก็เอาที่ดินเปล่าๆไปปล่อยเช่าให้เขามาทำตลาด ให้เขาทำมาเป็น community mall พวกนี้สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับ บางคนฟังปุ๊บก็ขมวดคิ้วแล้ว อื จะมีใครมีที่แบบนั้นทุกคนหรอถูกไหมครับที่ดินมันก็ไม่ใช่จะมีกันทุกคนเนาะแล้วก็ของพวกนี้ราคามันก็หลายล้านถูกไหมครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีกันได้ง่ายๆนะฮะใช่ครับเพียงแต่ว่ามันก็มีอีกรูปแบบในการเข้าไปถือครองเหมือนกันนั่นก็คือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยการใช้สินเชื่อหรือว่าโลนนั่นเองการกู้ซื้อนั่นแหละนะครับคือถ้าเราเข้าใจ mindset แบบนี้ว่าเฮ้ยไอ้บ้านเนี่ยที่เราซื้ออยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถเอาบ้านหลังเนี้ยมาปล่อยเช่าได้เนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นไอเดียเริ่มต้นที่ดีวันนี้ผมอาจจะพูด มันไม่ใช่แค่เด็กจบใหม่เนาะสำหรับทุกคนที่เริ่มต้นฟังเนี่ยผมว่าสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยอายกตัวอย่างแบบผมก็ได้นะครับตอนที่ผมเรียนจบมาเนาะตอนนั้นอายุยี่สิบสามใช่ไหมครับแน่นอนผมยังไม่มีบ้านเนาะถูกไหมฮะยังไม่ได้ซื้อบ้านของตัวเองพอเราเข้าใจ concept เนี้ยครับว่าเฮ้ยไออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าบ้านเช่าคอนโดให้เช่าเนี่ยแทนที่เราจะกู้ซื้อบ้านมาอยู่เองซื้อบ้านมาอยู่เองเนี่ยมันก็มีรายจ่ายตลอดใช่ไหมครับ แต่เราแทนที่จะซื้ออยู่เองเนี่ยเราเอาสลิปเงินเดือนเอาความสามารถในการกู้ของเราเนี่ยไปกู้บ้านเพื่อปล่อยเช่าแบบเนี้ยแทนที่บ้านจะสร้างรายจ่ายพอบ้านเอาไปปล่อยเช่าปุ๊บมันกลับสร้างรายได้ให้กับเราเราก็อยู่กับครอบครัวเราไปก่อนก็ได้หรือถ้าใครแบบไม่มีบ้านอยู่กับครอบครัวปุ๊บเราก็อาจจะใช้วิธีการเลือกเช่าอยู่ไปก่อนก็ได้และเอาสลิปของเราเนี่ยไปกู้บ้านกู้คอนโดเพื่อที่จะลงทุนอสังหาปล่อยเช่าเนี่ยแหละครับเป็น concept ที่ผมเริ่มการสร้างพอร์ตของผมมาตั้งแต่ตอนเรียนจบนะครับซึ่งแน่นอนมาจนถึงวันนี้ ส่วนตัวมันให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีมากๆพอร์ตการลงทุนของผมก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆรวมถึงก็มีค่าเช่าจากพอร์ตอสังหาของผมเนี่ยคอยที่จะมาดูแลค่าใช้จ่ายมา support ในส่วนอื่นๆของผมด้วยนะครับซึ่งผมว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆแต่ก็ต้องโน้ตเพิ่มนะครับว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แม้จะไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนักแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดที่ว่ามีสลิปแล้วไปกู้ซี้ซั้วอันนี้ไม่ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นหนี้หลักหลายล้านนะครับเราต้องวางแผนคิดให้ดีๆก่อนนะครับอันนี้สำคัญแต่ว่าถ้าเราวางแผนดีวางแผนถูกผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับที่ช่วยให้คนธรรมดาธรรมดาโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนที่มี statement ดีถูกไหมครับสามารถกู้ได้นะยิ่งถ้าเป็นราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยโอ้ statement ดีมากนะครับกู้แบงค์ได้แล้วมีกู้สหกรณ์ได้อีกนะครับซึ่งแทนที่เราจะไปกู้กินกู้บริโภคกู้ใช้จ่ายใช่ไหมครับเราก็เอา statement ของเราเนี่ยมากู้เพื่อสร้างทรัพย์สินแล้วก็ให้ทรัพย์สินนะสร้างเงินให้กับเราแบบนี้ผมว่ามันเป็นไอเดียที่น่าจะดีกว่ากลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่ม Digital Asset นะครับหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลโชคดีของคนยุคนี้ครับว่าเดี๋ยวนี้มันมีโมเดลการสร้างรายได้ที่เป็น digital asset อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วล่ะแต่มันมีเยอะมากๆแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับคือ digital asset ก็คือเหมือนกับว่าเราทำงานครั้งเดียวถูกต้องไหมครับแล้วก็เอางานเหล่านั้นนะไปขึ้นขายในออนไลน์เพื่อที่จะสามารถขายซ้ำขายซ้ำได้เรื่อยๆเช่นบางคนนะครับเอ่อเป็นช่างภาพเนาะถ้าถ่ายภาพเป็นครั้งๆเนี่ยก็รับงานเป็นครั้งๆไป แต่ถ้าเกิดว่าเขาถ่ายภาพสวยๆไว้นะครับ และเอาไปอัปโหลดขายในเว็บไซต์ขายรูปภาพออนไลน์เงี้ยครับ เช่นพวก Shutterstock อะไรพวกนี้ครับ แทนที่จะถ่ายเป็นครั้งครั้งแล้วได้เงิน แต่นี่เขาถ่ายครั้งเดียวแล้วก็รอการซื้อซ้ำซื้อซ้ำเรื่อยๆ แบบนี้ก็มีถูกต้องไหมครับ คนที่ทำคอร์สขาย คนที่เป็นครูอาจารย์ แทนที่จะต้องสอนหนังสือทุกครั้งทุกครั้ง ก็สามารถเอาความรู้เอาวิชาของเราเนี่ยมา record เป็นวิดีโอ และอัปโหลดขึ้นขายตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ได้เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าพวก digital asset นะครับทำงานครั้งเดียว แต่สามารถให้มันสร้างรายได้ให้กับเราต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับรูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่น่าสนใจ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ แต่ว่าเป็นอีกช่องทางที่ดีนะ โดยเฉพาะอ่าวันนี้ถ้าเราเป็นคุณครูถูกไหมครับหรือเราเป็นติวเตอร์อยู่แล้วเนี่ยแทนที่เราจะต้องรับงานสอนทุกครั้งแล้วค่อยได้เงินถูกไหมฮะเราก็ลองทำระบบออนไลน์แบบนี้ขึ้นมา สร้างคอร์สออนไลน์อาจจะเป็นกลุ่มปิดใน Facebook ก็ได้ หรืออัปโหลดผ่านแพลตฟอร์มก็ได้ anyway พวกนี้มันเป็นการเรียกว่าลด load การทำงานของเราแต่สร้าง recurring income หรือว่ารายได้ประจำกลับมาให้เรา กลุ่มที่ สี่ นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มใหม่ที่เพิ่งมีมาประมาณปี สอง ปีที่ผ่านมานี่เองนะ ก็คือ affiliate marketing นะครับ หรือว่านักติดตะกร้า นักป้ายยา ซึ่งเดี๋ยวนี้เราถ้าเกิดว่าเราสัมผัส short clip กันมาครับหรือวิดีโอสั้นที่เราถ่ายเนี่ยเราจะเห็นว่า โอ้โห เดี๋ยวนี้มีแต่คนปักตะกร้า เดี๋ยวนี้มีแต่คนป้ายยา รู้ไหมครับว่ารายได้ของกลุ่ม affiliator พวกนี้เยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเออคอนเซปต์นี้ก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเนอะ affiliate หลักการคืออย่างนี้ครับ เราเนี่ยเอาสินค้าหรือบริการที่เราสนใจรู้สึกว่าดีเนี่ยครับเราไม่ต้องเป็นเจ้าของนะ เราเป็นนายหน้าครับเรารู้สึกว่าดีเนี่ยนะครับเอามาทำคลิป หลังจากนั้นเราก็เอา Product เข้ามาติดตะกร้าไว้ในคลิปเรา ถ้ามีคนกดตะกร้าซื้อของของเขาในคลิปของเราอย่างเงี้ยครับ เราจะได้คอมมิชชั่นด้วย คอมมิชชั่นแล้วแต่แบบครับ บางอันก็ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ว่ากันไป อันนี้ก็แล้วแต่ Product แล้วแต่สินค้านะครับ แต่ว่ารู้ไหมครับ การทำแบบนี้ข้อดีคือมันไม่มีต้นทุนถูกไหมฮะ คุณไม่ต้องเป็นผู้ผลิต คุณไม่ต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ คุณไม่ต้องทำ research คุณไม่ต้องทำ marketing คุณไม่ต้องทำ product development คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ หน้าที่ของคุณคือ marketing แล้วก็ขายทำคอนเทนต์ให้ดี แล้วก็แปะตะกร้าให้คนมาซื้อของนะครับ ซึ่งต้องเรียกว่ามันเป็น new economy จริงๆนะครับ ตอนนี้คนรุ่นใหม่ทำแปะตะกร้ากันเยอะมาก และเงินเนี่ยมหาศาลมากๆ ผมว่ามันก็เป็นอีก choice ละกันนะสำหรับคนที่อยากจะลองมีรายได้แบบนี้นะครับ เป็นเป็นอะไรที่ไม่เลวเลยทำคลิปหนึ่งครั้งคลิปมันก็ถูกอัลกอริทึมดันไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ พอมีคนเข้ามาซื้อปุ๊บอ่ะเราก็ได้คอมได้คอมได้คอมอ่ะก็เป็นอีกไอเดียหนึ่ง และรูปแบบสุดท้ายครับก็คือการสร้างธุรกิจหรือว่าระบบธุรกิจขึ้นมานะครับ การที่จะเป็น passive income แน่นอนธุรกิจเนี่ยมันก็ก้ำกึ่งนิดนึงนะ เพราะว่าธุรกิจส่วนมากเนี่ยเราก็จะต้องลงไปคลุกคลีกับมันประมาณนึงอยู่ใช่ไหมครับ แต่มันก็มีบางธุรกิจเหมือนกันที่เป็นธุรกิจสำเร็จรูปนะครับ ก็คือเราซื้อแฟรนไชส์มานะครับแล้วก็ลงทุนเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามีความเสี่ยงนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบในอุดมคติว่าเออลงทุนเท่านี้เดี๋ยว ปลายปีจะได้ return ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโลกธุรกิจมันโหดร้ายกว่านั้นนะครับ มันมี detail ที่ต้องเข้าใจมาก ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอ่ะอันนี้คงไม่ใช่เรื่องใหม่แล้ว ทุกคนคงจะเห็นกันนะครับ มีแบรนด์แฟรนไชส์ที่เขาขายแพ็กเกจเนาะว่าเออไซส์นี้ลงทุนเท่านั้นเท่านี้ return ประมาณเท่านี้ ถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจเนี่ยผมว่ามันรูปแบบมันค่อนข้างเป็น passive income เนาะเพราะว่าเราเอาเงินไปลงทุนปุ๊บแล้วให้เครื่องจักรเนี่ยดำเนินการ ถ้าเราลองไปสังเกตดูพวกร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยแทบจะไม่มีคน manage เลยถูกต้องไหมครับเนี่ยผมว่าอันเนี้ยพอจะเป็น passive income ได้นะครับหรือลงทุนในธุรกิจพวกตู้กดน้ำ vendor เครื่อง vendor ครับที่แบบกดน้ำหรือว่ากดสินค้าออกมาพวกนี้อ่ะไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องใช้ human made นะครับเราใช้เครื่องจักรในการผลิตนะแต่เราก็ต้องศึกษาเรื่อง location เรื่องค่า maintenance ดีๆด้วยนะครับหรืออีกอันนึงเดี๋ยวนี้ที่เห็นเยอะขึ้นมากก็คือพวกร้านล้างรถอัตโนมัตินะครับที่หยอดเหรียญแล้วก็ล้างรถอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้ก็อาจจะเป็นธุรกิจที่เป็น passive income ได้นะครับแต่ ไอ้ข้อห้าเนี้ยต้องโน้ตนิดนึงว่ามันมีความเสี่ยงประมาณนึงเลยนะครับเรื่องการเลือก location การวิเคราะห์ตลาดการวิเคราะห์ลูกค้านะครับอย่าซี้ซั้วเอาเงินไปใส่นะครับเดี๋ยวแทนที่จะกำไรแทนที่จะได้ passive income กลายเป็นว่ามีรายจ่ายประจำแทนวันนี้จะปวดหัวเอาซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับมันก็เป็นแนวทางการสร้างรายได้จากทรัพย์สินแหละครับว่าเฮ้ยตลอดทางที่เราทำงานเนี่ยงานประจำที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่เนาะทำงานบริษัททำงานออฟฟิศทำงานราชการเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นฟรีแลนซ์ whatever ทุกครั้งที่เราได้รายได้จากการทำงานโดยใช้แรงใช้เวลาของเราเนี่ยอย่าลืมแบ่งเงินบางส่วนมาซื้อทรัพย์สินด้วยคุณไม่จำเป็นจะต้องมีทุกอย่างที่ผมเล่าไปนะครับเลือกที่ชอบที่ชอบก็พอผมรู้จักเพื่อนบางคนนะครับที่เขาไม่ได้ลงทุนหุ้นไม่ได้ลงทุนอสังหาริมทรัพย์เขาซื้อแต่หุ้นกู้ มีนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่โอเคที่จะต้องไปเสี่ยงซื้อบ้านมาปล่อยเช่าไม่อยากมาคุยกับลูกค้าหรือเขาไม่ชอบทำธุรกิจแต่เขาทำงานประจำอ่ะเขามีเงินประมาณหนึ่งแล้วเขาก็เอาเงินเขาไปซื้อหุ้นกู้ซึ่งดอกเบี้ยหุ้นกู้สัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เขา happy เขาโอเคเนี่ยคุณสามารถเลือกแบบนี้ก็ได้ถูกต้องไหมครับหรือบางคนไปสายซิ่งหน่อยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยผมอะชอบแบบนี้ผมชอบซื้อหุ้นปันผลหุ้นปันผลก็ไม่ได้ซิ่งมากเนาะแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขา happy เขาเข้าใจธุรกิจดีเขาชอบอ่านงบการเงินเนาะเขาก็สะสมหุ้นสะสมหุ้นสะสมหุ้นไปเรื่อยๆจนวันนึงพอร์ตเขาโตแบบแปดหลักเก้าหลักเงินปันผลที่ได้มา ไม่ใช่น้อยๆนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารคือ เราอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่เราไม่ได้สะสมสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินอะไรให้กับชีวิตเราเพิ่มเลยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าตลอดเวลาที่เราทำงานไปอ่ะมัน มันมีค่ามากๆนะครับวันนี้ความมั่นคงด้านการเงินหรือว่าความมั่นคงจากบริษัทองค์กรต่างๆเนี่ยเราคงไม่ต้องมาเถียงกันว่ามันมั่นคงแค่ไหนเนาะแต่วันนี้เราเห็นภาพแล้วว่ามันมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นแล้วสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราทุกคนมั่นคงจริงๆคือทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นระหว่างทางนั่นเองนะครับดังนั้นหลังจากจบพอดแคสต์ตอนนี้ฮะผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปเรียกว่า มีสติค่อยๆพิจารณาว่าเอ๊ะเราเนี่ยสนใจทรัพย์สินประเภทไหนนะครับแล้วก็เราเนี่ยอยากจะเริ่มลองศึกษาทรัพย์สินประเภทไหนอยากให้ค่อยๆลองเริ่มต้นดูวิธีการเริ่มต้นที่ดีที่สุดมีสองวิธีครับคือหนึ่งจ่ายเวลาในการศึกษามันซะนะครับจบคลิปนี้ไปสนใจอะไรลองไปเปิด Google เดี๋ยวนี้มีเอ่อ เอ ไอ ช่วยได้เยอะมากนะครับแล้วก็มีวิดีโอสรุปความรู้อีกนะครับผมก็ทำไว้ในหลายๆสินทรัพย์ลองไปดูต่อได้นะครับแล้วก็สองครับเวลาเริ่มอย่าเอาเงินทั้งหมดไปลงนะครับใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับค่อยๆทยอยสะสมอย่างที่ผมบอกไปครับมีพันใส่พันมีหลายพันก็ใส่หลายพันแต่ไม่ใช่มีล้านใส่ล้านอย่างนี้ไม่เอานะครับค่อยๆทยอยเรียนรู้กับมันค่อยๆเติบโตไปกับมันนะครับนี่แหละครับเป็นแนวทางการสร้างทรัพย์สินที่ผมว่าคนธรรมดาทุกคนสามารถเริ่มต้นได้นะครับวันนี้เพื่อนๆลงทุนในทรัพย์สินอะไรกันอยู่บ้างจริงๆสามารถพิมพ์แชร์มาบอกกันได้นะครับผมอยากรู้ว่าคนที่ฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่ใน YouTube ใน Facebook นะครับมีการสะสมทรัพย์สินอะไรแล้วบ้างสามารถแชร์มาบอกทุกคนได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่อยู่ถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับสุดท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับรู้สึกว่าคลิปนี้มันช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ